ครับเพื่อนๆ สวัสดีวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆ อลังการบ่เพื่อนๆพูดอ่ะ มู้ยไข่เห็ดระโงกเพื่อนๆ เป็นจังใด เป็นจังใด มาคักมาแน่แท้พูดอ่ะ หัวเชื่อดีครับเพื่อนๆ หัวเชื่อดีไม่ใช่ไปโกครึ่งนี่ละนี่ละ หัวเชื้อน้องพอด น้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกเด้อ บอกซื่อๆดอก แต่ว่าหัวเชื้อมันหมดแล้ว ปีหน้าพุ่นละผู้ใดอยากได้ก็ได้ แต่ว่าปีนี้มันอลังการครับ ปีหน้าแห้งสีจังก็นี่ครับเพื่อนๆมึงดู โอ้โห มาผมสินับเบิ่งขนาดเฮาเฮาเพิ่งลงเชื้อซุมนี่คือเพิ่งเพิ่งมานั่นมันอันนี้ซุมดินเก่ามันขึ้นเนาะเพื่อนๆนับเบิ่งดูบัดนี้แต่แต่อยู่ในกล่องผมนี่เบิ่งดู หนึ่งสองขึ้นมาสามสี่ห้าในดินนี่ก็บ่รู้ว่ามี หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามกับอันพุ่นยี่สิบสี่ พุ่นเป็นสายไปเพื่อนๆยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ เดี๋ยวไปพาไปไล่เบิ่งคักๆดู คือคักแท้ ห้องน้ำพอนี่สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสอง เบิ่งขาวๆปะเนาะแต่เนี้ยขึ้นกำลังมี สามสามสามสิบสี่สามห้าสามหก แตกอยู่ก็มีครับดิน สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าดอกที่เห็น ที่ไอ้ไข่ครับ สี่สิบห้าไข่เพื่อนๆที่เห็นได้นี่ บ่รวมมันสิขึ้นตามหลังพวกพวกนี้มันขึ้นตามหลังอยู่แล้วครับจังไดกันขึ้นตามหลัง ฮู้คือคักคือเนี่ย มึงเพื่อนๆ พูดอะ มองนี่จะเป็นมองที่เขาขุดเพื่อที่จะใส่นะอันนี้ผมใส่ขี้เลื่อยนะครับเพื่อนๆนี่ขี้เลื่อย ได้ขี้เลื่อยมาก็เอามาลงเลยครับอันนี้จะเป็นก้นจอกใส่ข้างๆแล้วก็ใส่ขี้เลื่อยไปหมดเลยครับเพื่อนๆหลังการงานสั่งแล้วเพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดย้ำนะเพื่อนๆสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันคักอีหลีครับมันเป็นน้ำเชื้อ ครับ ออกเด้อครับเพื่อนๆยังออกหลายอยู่คือเก่า นะครับ สี่สิบกว่าดอกนี่ห้วย ว่าต่ำกว่า สองสาม โลพุ่นแล้ว อ่ามื้อวานนี่ มีเพื่อนๆมาจากหน้าสวรรค์เพิ่นบ่ได้นัดผมเนาะเพิ่นบ่ได้นัดแน่กันผมก็เก็บแล้ว พอมาฮอดเพิ่นว่าอยากได้เห็ดไปแกงโอ้ยสนุก บ่บอกผมไว้ก่อนผมก็เก็บแล้วครับ เก็บก็เอาลงถังหมักเชื้อเจ้าของ เชื้อเห็ดที่สิขายหมดแล้วได้อเพื่อนๆ ตอนนี้ในกระบวนการการหมักอยู่เนื่องจากว่า เฮา ส่งบ่ทันเนาะ โอ้ยสวรรค์เด้อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันคักๆอยากให้ได้เก็บคือผมนี่แหละเอา เอาซื่อๆซะ อยากให้ได้ทุกคนได้เก็บ อ่าผู้ใด ลงดินลงเชื้อไปแล้วก็ดีใจนำครับ นี่ ผู้ใดได้เอาเชื้อลงพื้นลงดินไปแล้วก็ดีใจนำ แต่ว่าผู้ใดบ่ทันได้นั่นก็บ่ถือว่าช้าดอกปีหน้าค่อยเฮ็ด ปลูกต้นยางให้มันใหญ่ก่อนอันดับแรก อนุบาลต้นยางให้มันฮอดสองปีเนาะเพื่อนๆ จังได๋ก็สร้างเฮาเฮ็ดต้นไม้ให้เฮามันมันใหญ่มันงามก่อนจักสองปี สองปีเฮาค่อยลงเชื้ออันนี้นี่ครับ อันนี้เมื่อฝนนี่จะเป็นสองปีได้นี่เพราะว่ามันเป็นอันต้นสาม นี่เพื่อนๆยังกินนั่นนี่แสดงว่ามีแนวมากินหักแล้วนี่ พูดอะ งาแห้งแล้ว คือผมผมสามมึงดูเพื่อนๆนี่คือต้นสามด้วยนี่ นี่ครับน้อยๆหนึ่งเด้นี่ครับกำหุ่มพอดีพูดอะเดือบักไรนึง ต้นสามนี่เขาเอิ้นแต่ว่าเห็ดออกมึงดูเพื่อนๆ เชื่อมันดีเนาะแต่มันก็มาจากหากต้นใหญ่พร้อมละ หากมันรับกันแล้วคือต้นนี้มันก็หากขึ้นแล้วฟูขึ้นแล้ว มีหากฝอยมันเพื่อนๆเบิ่งสังเกตหากฝอยมันเห็นไหม หากหากย่างมันขึ้น มันขึ้นกิน สารอาหารได้แล้วนี่หากย่างนี่เพื่อนๆเห็นบ่นี่ หากฝอยมัน มันกลับมานี่แหละนี่เห็นบ่มันขึ้นไข่เห็ดน้ำหากฝอยมันนี่แหละครับ สปอร์เห็ดมันไปเกาะอยู่ปลายหากมันก็ขึ้นแล้วบัดนี้โอ้โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด โหล่ะ อลังการงานสร้าง เอาฝากเพื่อนๆไว้ส่ำนี้ก่อนตอนนี้มันยังเป็นไข่อยู่ เดี๋ยวถ้าทายตอนที่มันเป็นดอกงามๆเนาะอาจจะเป็นมื้อแลงแหละมันจะมื่นตา ถ้า ถ้ามื้อแลงพอดีมื่นตามื้ออื่นเช้าจะเป็นมื้อที่เฮาเห็นเห็ดงามๆเลยเพราะผมจะเก็บตอนบานเด้อเพื่อนๆเป็นหยังคือเก็บตอนบานเพราะว่าจะเอาไปหมักเชื้อบ่แม่นเก็บกินเด้อเพื่อนๆบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเอ้าโตเป็นหยังคือไปเก็บเห็ดตอนบานโตคือบ่เก็บเห็ดตอนกำลังพอกินน่ะนะ อันผมเขาผมรู้จักอยู่ครับผมรู้จักวิธีการเก็บอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่แนะนำ รู้จัก วิธีการเก็บ คือเก็บตอนบานนี่คือเพื่อที่จะเอาไปหมักเชื้อต่อยอดนะครับบ่แม่นเก็บกิน ถ้าเป็นเก็บกินนี่คือโอ้กินคักแล้วนะ กับบ่ได้อันนั้นดอก อ่าขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่แนะนำเนาะเพิ่นย้านผมบ่รู้เพิ่นเป็นหยังคือไปหาเก็บแต่ตอนบานแท้คือบ่เก็บเห็ดกำลัง อ่ามื่นตานะมันค่อยเป็นตาค่อยแซ่บ อ่ะผมเข้าใจอยู่ครับเคยเก็บเห็ดอยู่เด้อขอบคุณหลายๆ ที่แนะนำมา เอาให้ เพื่อนๆได้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ พูดอะเป็นเงาเป็นเงาขึ้นไป เอาเบิ่งนิ้วผมแล้วเป็นสายขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ฮันได้เกิดอยู่ช่วงนี้ฮันได้เกิดนี่เห็นบ่มันยังขาวๆหน่อยๆอยู่ก็มีพูดอะไล่ไปพูดพูดละโล่งๆเลยเดี๋ยวบัดที่นี่ที่เหลือก็คือเป็นปลูกย่างหน่อยแล้วครับกำลังปลูกอยู่นี่ให้คนงานกำลัง พูดนะคนงานกำลังทำความสะอาดสวนให้อยู่ ฟังพุ่นก็เกิดอยู่เดี๋ยวผมไปพาย่างเลาะ โอ้ยสุดยอดเลย ขอบคุณครับ